รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
บ้าบอนี่ต่อมานี้ไม่ต้องถามเลย เขียนป้ายแล้ว บอกเลย ผมคือมีชัยไปสัญญาสัญญกรรมมา
โอ้ยนี่แกคิดว่าแกเป็นดาราหรือไงยะใครเขาจะมาสนใจแก
นี่ถึงพวกพวกคุณทั้งสามคนไม่สนใจผมผมก็ไม่แคร์อยู่แล้ว
ทำไม
เพราะผมมีคนที่เล็งเห็นในความหล่อของผมแล้ว
นี่ยังไงมันมายังไง
ไอ้มีชัยนี่มันไม่ชอบนางโสพิตาแล้วเหรอ
โอ้นี่แกก็จะชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเหมือนเดิมเลยแกเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขา
อ้าวใครโทรเข้ามา
เสียงเรียกเข้าเฮ้ยมันดีว่ะเอออย่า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 เพิ่งมัน
เป็นอะไรเต้นทำไม
หนูไม่รู้หนูได้ยินเพลงนี้หนูแบบหยุดตัวเองไม่ได้อะพี่
วันนี้บังมาไลฟ์สดขายเสื้อนะฮะทุกๆคนช่วยบังด้วยนะฮะเพียงท่านกดแชร์คนละหนึ่ง
แชร์
คนละหนึ่ง
แชร์
ไม่เสียเงินแม้แต่บาท
เดียว
แม้แต่บาท
เดียว
พ่อคุณต้องได้ใส่
นี่เล่นอะไรกันคะทุกคนไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวจริงๆแล้ว
โว้ย
ไม่ไหวแล้ว
โว้ยจัดส่งทั่วปะ
เฮ้ ไปแล้วเว้ย เป็นบ้าอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันไม่รู้
นี่ เดินยังไงไม่ดูตามาตาเรือเลยเนี่ยโอ้ยฉันขาหักหมดแล้วมั้งเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวหายหมดแล้วเนี่ย
นึกว่ากายกรรมเส้าหลิน เป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย
โอ้ยฉันใช่ไหม
หมายถึงพื้นนะคะเป็นอะไรมากไหมคะ
ห่วงฉันบ้างเถอะโอ้ย โอ้ my god
อะไรคะ
ทับขากูอยู่ โอ้ย นี่น้อง
คะ
บอกได้คำเดียวเลยว่า
ว่า
beautiful
รู้เหรอ
สวยมากๆน้องสวยมากๆน้องรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าน้องเนี่ยสวยเหมือนกับดาราหนังเลยอ่ะ
ใครๆเขาก็บอกกันทั้งนั้นนะคะในทีวีอะ เออเออเป็นอะไรมากไหมคะถ้าเป็นอะไรมากเดี๋ยวจะพาไปหาหมอนะคะไปค่ะไปค่ะ
ดีดีพามานั่งแป๊บนึงพามานั่งก่อน
ค่ะโอ้ย จักรแลเหม็นมากค่ะ
นี่หนู
คะ
ก่อนจะไปหาหมอเนี่ย เอานี่ไปก่อนนะอะ
ค่ะอุ๊ยกระเป๋าแล้วคะ
ว้าย เอานี่ไป
อ๋อ
โอ้ยเกือบเสียกระเป๋าหลุยแล้วไม่ใช่หลุยธรรมดานะเนี่ย
อะหลุยอะไรคะ
หลุยเชิญยิ้มหลุยเชิญยิ้ม
แล้วเราให้น้ำบัตรทำไมคะเนี่ย
คือฉันเนี่ยนะ ชื่อน้ำเงี้ยวเสี่ยวทั้งอำเภอ
น้ำเงี้ยวเสี่ยวทั้งอำเภอ
วันนี้เนี่ยฉันมาที่นี่เพื่อจัดการประกวดมิสตรอกสำราญ
อืม
ถ้าใครชนะแล้วก็ฉันจะพาไปเข้าแข่งขันประกวดมิสตรอก Around the World
Around the world เลยเหรอคะ
Yes sir
โอ้โหชื่อมันดูแปลกดียังไงคะต่อค่ะต่อค่ะ
คือ เธอว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อ่า
หนูว่า สวยมากเลยอะ
ค่ะ
สวยเหมือนตอนพี่ส่องกระจกเลยอะ
จริงเหรอคะ
จริง
แล้วตอนนี้สวยไหมคะเนี่ยตอนนี้
สวยค่ะ
ค่ะ
อุ้ยบอกเลยว่าอย่างหนูเนี่ยนะต้องมาเข้าประกวดค่ะเชื่อเลยว่าถ้ามงไม่ลงงงเวอร์
เออ หนูเหรอคะหนูหนูคงไม่ประกวดหรอกค่ะ
โอ้ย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 
ทำไมอ่ะ
เสียดายมากเลยนะน้องค่ะ
ทำไมอะคะก็ไม่อยากประกวดอะ
เงินรางวัลเนี่ย ห้าแสนเชียวนะ
ห้าแสน
เออ
ห้าแสนเลยเหรอคะขอเวลาคิดแป๊บนึงนะคะ ตกลงค่ะ
อะ
ตกลงค่ะแล้วคือการประกวดนี่มันเป็นยังไงคะต้องประกวดยังไงบ้างแล้วก็ใส่ชุดอะไรคะแล้วรองเท้าส้นสูงต้องใส่กี่นิ้วคะแล้วก็ต้องคำถามแล้ว
คือ เรื่องเรา
final
ว้าย
แล้วภาษาต้องเก่งไหมคะ
หยุด โอ้ย
ทำไมอะ
ใจเย็นๆสิลูก
ค่ะ
ตอบไม่ทัน
ตื่นเต้น
โอ้ยถามเป็นปืนกลเชียว อ๋อ
เจ็บแล้วคะเป็นไรคะ
เป็นกระเทยมั้ง ปวดขาสิคะ
โอ้งั้นเดี๋ยวพาไปหาหมอดีกว่านะคะคุณน้ำน้ำเหนียว
น้ำเงี้ยว
ได้ค่ะ
เออ แล้วก่อนนะก่อนจะไปเธอชื่ออะไรนะ
ดุดดาวค่ะ
ชื่อดุดดาวชื่อก็เพราะอยู่นะแต่ว่าเพราะน้อยกว่าน้ำเงี้ยวนิดนึง
ค่ะ ตามใจแกก็แล้วกันไปค่ะ เนี่ยโรงพยาบาลอยู่ไม่ใช่ค่ะคลินิกค่ะ
โอ้ย
ไปค่ะ
ตรวจนานจังว่าไอ้หมอนี่ ป้าครับป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
มาหาหมอค่ะ
รู้แล้วครับมาหาหมอครับโรงพยาบาลป้าคงไม่มาซ่อมเหล็กหรอกมั้งครับเนี่ย
ค่ะ
คือ
มาเอาลูกออกค่ะ
มาเอาลูกออก
ค่ะ
ป้าอย่าเสียงดังไปป้าบ้าหรือเปล่านี่มันบาปกรรมอย่าไปเอาออก
ไม่บาปค่ะ
มันไม่บาปยังไงป้า
ลูกไฮโลค่ะ
ลูกฮะ ลูกไฮโล
ค่ะ
ป้ากลืนลูกไฮโลเข้าไปเหรอ
ค่ะ
แล้วป้าไปกลืนมันทำไมอ่ะ
ป้าวิ่งหนีตำรวจแล้วป้าทำลายหลักฐาน ป้าก็เลยกลืนมันลงไปนี้
ก็เหรอโอ้โห เออเหนียวเหมือนกันนะเนี่ยป้ากลืนลูกไฮโลมันยังวิ่งไปถึงโรงพยาบาลได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยากกระตายกลางทางโอ้
ค่ะ
หายใจอยู่เอาได้อยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่ค่ะ อยู่อยู่
เอาน้ำกลั้วคอไหมเผื่อลูกไฮโลจะได้ไหลไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอหมอแป๊บนึงนะเขาตรวจอยู่
ค่ะ เดี๋ยวรอรอหมอตรวจค่ะเดี๋ยวรอหมอ
เออได้ได้ครับ
ลิ้นจี่
ตรวจค่ะ
เชิญเลยครับ
เฮ้ย
หมอคะ
ครับ
หนูหนูความจำเสื่อมได้ไงคะหมอแล้วแล้วแล้วความจำหนูจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมคะแล้วหนูจะตายไหมคะ
อ่า โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับคือทีละคำถามนะครับใจเย็นครับ
อ๋ออื หนูความจำเสื่อมได้ไงคะ
จากที่หมอได้ไปตรวจภายในมา
เฮ้ย
ฮะ
ภายในอะไร
ภายในห้องนู้น
อ๋อ
นะครับสมองของเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนกระแทกกระทันกระเทาะกระแทะกระแทะโค
เดี๋ยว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 พอละเดี๋ยวถ้าไม่หยุดพูดนะกูจะถีบให้มึงกระเด็นไปดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวตรงนู้นเลย
เพื่อนเองเพื่อนเอง
ก็รู้แล้วไงหมอพูดจาให้มันรู้เรื่องเลยดิ
หมอเออ
เฮ้ยหมอในกรณีแบบน้องลิ้นจี่แฟนฉันเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะหาย จากโลกนี้ไหมนะฮะ
ก็จริงๆแล้วมันพูดยากว่ะแต่เอาเป็นว่าคือคนรอบข้างเนี่ยนะพยายามต้องคุยกับน้องเขาเยอะๆเผื่อน้องเขาจะนึกอะไรขึ้นมาได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครคุยนะมาเดี๋ยวพาไปคุยสองคนไป
เออไปเลยเฮ้ย อะไรเนี่ยนี่ก็เดินตามเข้าไปมั่วไปหมด
ลืมลืม
เอ้ยนี่
ฮะ
ฉันเคยดูหนังนะเว้ยในหนังเนี่ยเวลาที่หัวใครไปฟาดอะไรแล้วฟื้นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้เนี่ยวิธีการแก้ไขของเขาก็คือเอาหัวไปกระแทกอะไรซ้ำก็ได้แล้วมันก็จะกลับมา
มายัง
ยังเลย
ยังไม่มาอีกเหรอ
มึงยังไม่หยุดตบกูอีกเหรอเนี่ย ตบกูจนสมองเสื่อมเหมือนน้องแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
เขาป่วยกูไม่ได้ป่วย
แกไม่ห้ามสักทีเอ้ยเดี๋ยวโทษ
ห้ามทำให้แล้วมึงเงื้อมาแล้วอะ
เดี๋ยวโทษโทษเขาตบกันยังไงอะทำไมมันตบแล้วมันไม่แรงอะมันมันไม่แปะอะทำไง
ตบไม่เป็นไง
ตบยังไง
ที่หลังตบไม่เป็นต้องเรียนรู้จากตลก
มันต้องทำยังไงต้องทำมือไง
มันต้องอย่างนี้แบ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 อย่างนี้นะไปอย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยคือตลกตบไม่เป็นมันจะดังปุ๊ก
อันนี้ตบไม่เป็นเหรอ
อันนี้ตบไม่ไม่เป็นให้ดูก่อนไง
เดี๋ยวขนาดตบไม่เป็นกูมึนแล้วนะเนี่ย
ตบให้ดู
เหรอ
เออ เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะหายไหมเนี่ย มีสิทธิ์หายใช่ไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีต้องชวนคุยเยอะๆชวนคุยเยอะ
มึงตาแดงทำไมเนี่ย มึงตาแดงทำไม
แปะเมื่อกี้แหละ
เอานะเอานะเอานะ เออ
ต้องต้องต้องเอาหัวไปกระแทกเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นมั้ง
โอ้พี่มีชัย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ฉลาดมากเลยค่ะนอกจากหล่อแล้วยังฉลาดแสนรู้มากด้วยแต่ขอมือหน่อยสิ
เฮ้ย
แหมล้อเล่น
พูดกับพี่ทีไรเหมือนหลอกด่าพี่ทุกที
โอ๊ยอ่ะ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 อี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 โอ้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเล่นหน้าคลินิกไป
เดี๋ยว
ขาค่ะ
อะไรนี่มาขายอ้อยยังไงเนี่ย
ปวดขาทรมาน
ปวดขานี่ใครนี่ใครจ้าที่รัก
คือเขาชื่อน้ำเหนียวค่ะ
เฮ้ย
เขาชื่อน้ำเงี้ยวคือพอดีฉันชนเขาหกล้มขาเจ็บก็เลยพาให้เธอมาช่วยรักษาหน่อย
อ๋อจ้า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 
เดี๋ยวก่อนทำไมดูสนิทสนมกันขนาดนี้เธอสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่เหรอจ๊ะสกรินสามีฉันเองจ้า
อ๋อเป็น
ฮะ อะไรอ่ะ
เป็นสามี
ทำไม
ทำไม
เธอไม่ได้ไปต่อแล้วล่ะ
อะไรนะหมายความว่า
หมายควายว่า
ความว่า
หมายความ
ควายอะไรหมายความว่าเธอมีสามีแล้วเธอประกวดไม่ได้แล้วบาย
เลิกกันเลยนะไม่น่ามีผัวเลยตู
เออเออเดี๋ยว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 จ้ะที่รักไม่เอาไม่พูด
เลิกกันเลยเลิกกันเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะ
เฮ้ย คนไข้
มาห้ามประกงประกวดอะไร
คุณหมอคะ
ฮะ
ถอยหลังค่ะ โอ้ my god น้องชื่ออะไรคะเนี่ยหน้าตาดูคุ้นๆนะคะ
เออหนูชื่อลินจีค่ะแล้วพี่รู้จักหนูเหรอคะ
<laughs> ไม่รู้
อ้าวแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
แต่ว่าน้องเนี่ยหน้าตาเหมือนนักร้องคนหนึ่งเลยอ่ะ
เออเออ เอ้ยเอ้ย รู้แล้วรู้แล้วหน้าเหมือน บี เอ็น เค โฟร์ตี้แปด
เอ้ยเอ้ยเออเออใช่ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เหมือนนักร้องที่แบบว่าดังมากๆเลยอ่ะเอ๊ะคิดไม่ออก พ่อฟันงาม
โอ้โห
ช่วยคิดหน่อยสิ
นี่ออกมาเจ็ดแปดฉากมึงเพิ่งพูดดีคนแรกนะฟันงามเนี่ย คนอื่นไม่มีใครชมแบบนี้เลยนะ
ใช่ช่วยคิดหน่อย
เฮ้ยอย่าคิดเลย
ทำไมอ่ะ
ลืมๆไปเถอะถ้าหากนึกออกนี่คือเรื่องจบมึงจบด้วยนะ เพิ่งออกมาได้สองฉากเองเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออไม่ต้องคิดหรอกนะ
นึกนึกไม่ออกนึกไม่ออก
เออไม่ต้องคิดหรอก
แต่ว่าหนูหน้าตาใช้ได้มากเลยอ่ะสนใจเข้าประกวดนางงามกับเจไหม
อุ๊ยไม่เอาหรอกค่ะหนูอยากแต่งงานกับพี่มีชัยมากกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่จีบ้าเปล่าเราเพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่เองนะอยู่ๆจะมาแต่งงานกับพี่
แหมก็พี่หล่อสักขนาดนี้หนูอดใจไม่ไหวเดี๋ยวเป็นคนคาบไปอ่ะหนูก็เสียดายแย่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นดูดูใจพี่ก่อนเพราะพี่จะเป็นคนแบบเจ้าชู้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเปิดทนพี่ไม่ได้
อ๋อ พูดงี้แสดงไม่เอา
เอาเลย
เอาอะไร
เอาไปทำแฟนไงแล้ว
เออ
โอ๊ยไร้สาระมากเลย เอางี้ดุดดาว
จ้ะ
ถ้าเธอสามารถทำให้ลิ้นจี่เข้าประกวดได้เนี่ยฉันจะให้เธอทำงานที่กองประกวดเป็นผู้ช่วยของฉันโอเคไหม
ยากจังเลยอ่ะ
แสดงว่าไม่ทำ
ทำ
เฮ้ย
แต่ต้องพยายามนิดนึง
โอเค
ไม่มีทางค่ะ
อ้าว
พี่มีชัยค่ะ
ไม่ค่ะจ้าน้องลิ้นจี่
ไหนบอกว่าจะพาหนูไปดูฟาร์มไข่ไงคะหนูอะอยากดูไข่แล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะ
เฮ้ย
อยากดู พี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ไปไปหลังคลินิกกันเลย
เฮ้ย อะไรไปดูฟาร์มไข่อะไรหลังคลินิก
เอ้าตรงนี้เป็นฟาร์มย่อยฉันเพิ่งย้ายมาแกไม่รู้เหรอ
แล้วย้ายมาไหน
ฟาร์มไข่ฉัน
เหรอ
เพิ่งย้ายมาเป็นฟาร์มย่อยมีอยู่แค่สองใบเองนะ
เหรอเหรอ โอ้โหเพิ่งเปิดเลยสดๆเลยเนี่ย
เป็นไข่แบบตัวผู้กับตัวเมียเลย
อ๋อ
เดี๋ยว ตัวผู้ดอกไข่ด้วยเหรอ
ไข่ตัวผู้กับตัวเมีย
เอานะเป็นไข่แบบพิเศษไง
มีกี่ใบ
มีสองใบ
มีสองใบ
สองใบ
ไม่ติดสอยแต่ลักษณะจะห้อยตาม
เดี๋ยวไปดูสาขาใหญ่ดีกว่าสาขาย่อยไม่อลังการไปดูสาขาใหญ่โอ้โหจะบอกเลยว่ามาคือมา
ไปกันค่ะ
ดูกับพี่ที่บอกแค่นี้แหละ
แหไปเรื่อยอ่ะ
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
โอ้ย คุณหมอคะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะเรียกตรวจไข่คะเนี่ย
ฮะ
ขาตรวจขาคะเนี่ยปวดหมดแล้ว
โอ้ก็ผมเป็นคนมีมารยาทนะครับเห็นคุณคุยกันผมก็ยืนฟังเลยครับ
ปวดจะเย่แล้วค่ะ
อ่าไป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 ถึงเวลาไปไปตรวจไข่กันไป
ขา
ตรวจขา
โอ้ย
อ่ะเดินดีๆเดินดีๆเออ
ทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีวะลิ้นจี่มันถึงจะประกวดนางงามเนี่ย
อีกนานไหมคะ
หมายถึงประกวดนางงามมาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะป้ามารอหมอตรวจค่ะ
ป้ามารอหมอตรวจเหรอคะไปค่ะตรวจภายในเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่คุณคะ คุณสองคนนี่จะนั่งเหม่อนั่งเขี่ยข้าวกันอีกนานไหมคะเนี่ยข้าวปลาไม่กินเป็นชั่วโมงแล้วโอ้โหนั่งเหม่อกันอยู่ได้
นี่นางไข่มุกแล้วเป็นหนักส่วนไหนของแกนะฮะ
มันก็ไม่ได้หนักอะไรละค่ะ แต่ว่าหนูเมื่อยต้องมารอเติมข้าวเติมกลับอยู่เนี่ยยืนเก็บจานอีกโอ้โห
นี่นี่นี่เธอไม่ต้องมาประคบประงมปฏิบัติฉันเลยนะฉันทำเองได้ไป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 
คุณพูดเองนะ
เขาพูดเล่น
เออพูดเล่น
พูดได้ยังไงบอกไม่ต้องมาปฏิบัติพูดได้ยังไงคะถ้าหนูไม่มายืนตรงนี้หนูจะได้ออกทีวีไหม ฮะ เห็นไหมทุกฉากเนี่ยมีบทพูดไม่ไปยืนเฉยๆเนี่ยพอได้พูดอะให้พูดมั้งเฮิร์ต
แหม ทำเป็นอยากพูด
ทำไม
พอให้พูดเยอะมึงก็จำไม่ได้
หยุดเลยนะ
จริง
หยุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นางไข่มุกนี่หล่อนมาล้อเลียนฉันทำไมเนี่ยฮะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะ
ใช่
ไม่รู้จักแล้วค่ะหนูไม่ชอบเล่นไฮโล
นี่นี่
ไม่ใช่ค่ะก็เธอเป็นเพื่อนไงคะกลัวเหงา
เออ นี่คุณพี่ ว่าแต่คุณพี่จะเฮ่อทำไมล่ะคะมาเฮ่อแข่งกับฉันทำไมนี่มีเรื่องอะไรเครียด
อะไรเครียดอะไรฉันไม่ฉันไม่ได้เครียดอะไรนะฉันไม่ได้มีพิรุธอะไรนะ
เออเออ
ฉันไม่ได้คิดอะไรเลยในสมองฉันไม่อะไรฉันก็ฉันก็ตกกะปิธรรมดา
ปกติ
ปกติธรรมดาของฉันฉันไม่มีพิรุธนะฉันไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่มีพิรุธเลยแต่ว่าคุณพี่มีชัยของคุณพี่อ่ะเขาเขาจะแต่งงานแล้วนะคะ
ฮะ ไอ้มีชัยจะแต่งงานแต่งกับใครอ่ะ มองใช่พูดว่ามันแต่งกับใคร อีผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครพูดสิพูดพูด
ใจเย็นค่ะค่อยๆคุยกันค่ะ ค่อยๆคุยกันค่ะโอ้โห
เกือบตายแล้วนะ
อุ้ยนี่ ปากบอกไม่คิดอะไรไม่ได้ชอบมีชัยไม่ชอบเกลียดอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
ใจเย็นค่ะค่อยๆคุยกันค่ะ ค่อยๆคุยกันค่ะโอ้โห
เกือบตายแล้วนะ
อุ้ยนี่ ปากบอกไม่คิดอะไรไม่ได้ชอบมีใจไม่ชอบเกลียดอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
เออหมายถึงหมายถึงว่าคือคุณนะทำไมแบบโมโหแรงจังคะ
ใช่
ฉันไม่ได้คิดอะไรนะฉันไม่ได้คิดอะไรกับมันเลยนะฉันปกติมาก
อุ้ยไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคะ
ไอ้มุก
โทษค่ะ
ได้ยินดังไปถึงหน้าบ้านเลยอะไรใคร ปรึกษาฉันได้นะตอนเด็กๆฉันเป็นแชมป์ แอบตดใต้น้ำนะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้าฉันคุยเรื่องละครเมื่อคืนนี่ฉันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วฉันไม่ได้พี่พิรุธ
ไม่ได้มีอะไร
เออ
ไม่ได้รู้สึกอะไรในใจ
เปล่าไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรฉันจะกินข้าว
นี่ อาการอย่างเงี้ยมีพิรุธหรือมึงจะแปลงร่างเนี่ยฮะ เยอะเชีย มีอะไรกัน
นี่พวกเธอสองคนมาก็ดีละฉันมีเรื่องเครียดปรึกษาหน่อย
ได้ปรึกษาสิ
อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเรื่องที่ผัวเธอมีชู้
บ้าเป็นหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องนั้น คือเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่านะ นี่เอาหูมา
ฮะ
เอาหูมา
เอาหู
เออ เอามา
อ่ะเอาหูไป
เออแกฉันว่าเอ้ยไอ้บ้า ไอ้บ้า
อะไรล่ะ
เขาเครียดอยู่นะจะเอาหูมาทำไมเนี่ยแล้วทำไมแกต้องพกหูมา
ฉันพกหูไว้แปลงร่าง
เออ
พกหูทำไมคะเนี่ย
ไอ้บ้านี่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 เรื่องเครียดเนี่ยฉันจะ เอาไงดีหูไหนดีมามานี่เอาหูมา
อ๋อ บอกต่อ อ๋อ
โอ้
โอ้โห คือว่าพรุ่งนี้พวกคุณจะกินผัดกะเพราตับกันใช่ไหมคะ
อะไรอะไร อะไรเป็นอะไร
มีอะไรเข้าตาเกกอะค่ะคุณท่าน
ไหนดูสิจ๊ะไหนดูสิเอาเป็นอะไรเนี่ย
ทรัพย์สินที่จะแต่งงานกับหนูมีอีกเยอะเอาไปเลยจ้ะหนึ่งปึกไม่ต้องนับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ครบ